สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้หมี่ซั่วค่ะ ผัดหมี่ซั่วเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ ใส่ผักหลายๆเลย
มีสัว สายผักมื้อนี้ โอ้ เส้นยาว
สายผักอยู่ไสสายเส้นตั่ว พ่อใหญ่อันนี้
อืม
อืม ยาม อือ หน้าเจเนาะ เขาเจ้าผัดขายดีดี
แซ่บ เส้นมันนุ่มดีเนาะ นุ่มหนึบๆ
หือ เอาส้อมบ่ล่ะ
อ๋อสิแล้วได้อยู่
ต้องตักมาหลายหลายจั่งซี้ก็ได้ เอามาใส่จานน่ะ
อืม
จั่งสิบ่อันนี้
บ่เหี่ยติ
อืม จั่งมากินในจานเอา
อืม เป็นคนจีนมื้อนี้ใช้ตะเกียบ <laughs> แต่บ่ถนัดเอาใช้มือว่ะ <laughs>
เห็ดหอม ผัดใส่กระทะยักษ์เลยค่ะ
อืม
หือ เฮ็ดแบบว่ามันก็สิง่ายกว่าเดะ
อืมเห็ดหอมแซ่บ
เพิ่งเคยผัดเทื่อแรกค่ะ ผัดกินเอง
รสชาติคือกันครับซื้อมาเลย จอมะนาว
นาตัวยามไร่ยามนาเนาะ
อืม ทางอื่นฝนตกลงไปทางที่ฝนตกก็เริ่มขึ้นเนาะ ตกแห้งพร้อม
หลับดีดีเมื่อคืนนี้
อืม
สองคืนแล้ว
ใส่ส้อม
ขนาดตัดแล้วเดะเนี่ย
เส้นยาว คำใหญ่ๆเลย
ผักกวางตุ้ง เข้ากันอยู่บ่
อืม
กับผัก
เขาอยู่ แซ่บคือเก่า
แต่กี้ในโลตัสเขาผัดขาย ซื้อกินดีดี เพราะอะไรอย่างของฮะ
หือ
ใกล้ๆหม้องเราอยู่แต่กี้เรือของคุบ่
อืม แถวนั้นล่ะ แถวคลองคุ
เห็ดหอมสดแซ่บแซ่บ
<coughs> อืม อืม
ระวังเส้นไหลออกดังเด้อ
ขออภัย บางคนเป็นเนาะ <laughs> ไหลออก ออกดัง มันสำลัก
ค่อยๆกิน <laughs>
แซ่บเลยนะ
พร้อมกันตั่วล่ะมันจั่งสิเห็น เอ้า กุ้ง อืม
มักแต่เห็ดหอมนี่นะ เคี้ยวกึดเดียว
ใส่ต้มจับฉ่ายอะ มักที่สุดเลย เห็ดหอมอะ
อืม ตัวสุดท้าย <laughs>
เนาะ
อืม
มันมึน
แม่น
เครื่องปรุงก็มีแต่อันอันนั้นเนาะ หอยนางรม ซอสฝาเขียว แล้วก็ผงปรุงรสน้ำตาล
อืม
สี่อย่าง เป๊ะเลย
แซ่บ เกลี้ยงเลย <laughs>
เรื่องสิบ่เบิด
หวาย
มีแต่ว่าจั่งซี้เนาะเราเนาะ
อืม
คือมันหลายแล้วบ่คิดว่าเจ้าของสิกินเบิดแหม แต่ว่ามันก็เบิด
กินไปกินมาเบิดคือเก่า
อืม <laughs> สร้างบ่เหลือ เอาเด้อค่ะบัดนี้สิไปละค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ